นิยายสั้นตอน ผีแม่ม่าย ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา และป่าไม้ มีหญิงสาวชื่อลำพึง เป็นแม่ม่าย ที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง ในบ้านไม้เก่าๆ ที่อยู่ปลายหมู่บ้าน ลำพึงเป็นหญิงสาวที่งดงาม และมีเสน่ห์ แต่ชีวิตของเธอกลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และความลึกลับ ในช่วงเวลา1 ปีที่ผ่านมา หมู่บ้านนี้ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ชายหนุ่ม6 คน ที่เคยเป็นคนรักของลำพึง ได้เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันหวาดกลัว และเล่าขานกันว่า ต้องมีสิ่งลี้ลับบางอย่าง ที่ทำให้หนุ่มเหล่านั้นต้องตาย ผู้ใหญ่บ้านจึงได้เรียกประชุมลูกบ้าน เพื่อหาทางแก้ไข และค้นหาความจริง เกี่ยวกับการตายของชายหนุ่มทั้ง6 คน ในที่ประชุม ผู้ใหญ่บ้านได้แสดงความสงสัยในตัวลำพึง เพราะชายหนุ่มทั้ง6 คนล้วนเคยเป็นคนรักของเธอ พวกเราต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมชายหนุ่มเหล่านี้ถึงได้ตาย ผู้ใหญ่บ้านกล่าว เราไม่สามารถปล่อยให้ความกลัวครอบงำหมู่บ้านของเราได้ ในขณะที่การประชุมดำเนินต่อไป ลำพึงก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของชาวบ้านที่พูดถึงเธอด้วยความหวาดกลัวและสงสัย เธอรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวและความเจ็บปวดที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน แต่ในคืนหนึ่ง ขณะที่ลำพึงนั่งอยู่ในบ้านของเธอ เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่คุ้นเคย เสียงนั้นมาจากเงามืดในมุมห้อง ลำพึง เจ้าต้องการรู้ความจริงหรือไม่ เสียงนั้นถาม แต่เธอก็ตัดสินใจตอบกลับ ใช่ ข้าต้องการรู้ความจริง เสียงนั้นหัวเราะเบาๆ ถ้าเช่นนั้นเจ้าต้องตามข้ามา เงามืดนั้นเคลื่อนตัวออกจากมุมห้อง และนำรำพึงไปยังป่าลึก ที่อยู่ใกล้หมู่บ้าน ในป่าลึกนั้น รำพึงได้พบกับวิญญาณของชายหนุ่มทั้งหกคน ที่เคยเป็นคนรักของเธอ พวกเขาเล่าให้เธอฟัง ถึงคำสาปที่ถูกสาปให้ต้องตาย เพราะความรักที่ไม่สมหวัง วิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในป่าแห่งนี้ ในคืนหนึ่งที่มืดมิด และเงียบสงัด รำพึงได้นัดพบกับชายหนุ่มชื่อนนท์ที่ป่าชายหมู่บ้าน นนท์เป็นชายหนุ่มที่มีความกล้าหาญและหลงใหลในความลึกลับของรำพึง เขาไม่เชื่อในเรื่องผีแม่ม่ายที่ชาวบ้านเล่าลือกัน ชาวบ้านที่สงสัยว่ารำพึงเป็นผีแม่ม่ายจึงแอบตามไปดู เมื่อรำพึงและนนท์พบกัน รำพึงก็กลายร่างเป็นผีที่น่ากลัว ผิวของเธอซีดขาว ดวงตาแดงก่ำและมีเขี้ยวที่แหลมคม นนท์ตกใจและพยายามหนี แต่รำพึงใช้พลังเหนือธรรมชาติทำให้นนท์ขยับตัวไม่ได้ จากนั้นเธอก็โจมตีนนท์และกินอวัยวะภายในของเขาจนหมด เช้าวันต่อมา ชาวบ้านได้พบศพของนนท์ที่ถูกทิ้งไว้ในป่า พวกเขาตกใจและหวาดกลัว จึงได้ประชุมกัน และตัดสินใจไปหาหมอผีที่เก่งจากหมู่บ้านใกล้เคียง หมอผีชื่อว่าอาจารย์คำ เป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์ในการปราบผีมาหลายปี อาจารย์คำได้ทำพิธีเพื่อปราบผีแม่ม่ายรำพึง เขาใช้คาถาและเครื่องรางต่างๆในการต่อสู้ แต่รำพึงมีพลังที่แข็งแกร่งมาก หมอผีไม่สามารถทำอะไรได้ และถูกบีบคอตายทันที ชาวบ้านต่างหวาดกลัว และไม่รู้จะทำอย่างไร ในขณะที่สถานการณ์กำลังวิกฤต พระธุดงค์ชื่อหลวงพ่อบุญได้เดินทางผ่านมาที่หมู่บ้าน หลวงพ่อบุญเป็นพระที่มีจิตใจเมตตา และมีพลังจิตที่แข็งแกร่ง เมื่อหลวงพ่อบุญทราบเรื่องราวของรำพึง เขาจึงตัดสินใจช่วยเหลือ หลวงพ่อบุญได้เข้ามา และบอกให้ลำพึงหยุด ลำพึงวิ่งเข้าใส่หลวงพ่อบุญ แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ หลวงพ่อบุญจึงเสกควายธนูพุ่งชนลำพึงจนตายคาที่ ชาวบ้านต่างโล่งใจ และขอบคุณหลวงพ่อบุญที่ช่วยปราบผีแม่ม่ายลำพึง หลังจากเหตุการณ์นี้ ชาวบ้านได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความสามัคคีและการช่วยเหลือกัน พวกเขาได้ทำบุญและสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับรำพึง เพื่อให้วิญญาณของพวกเขาได้ไปสู่สุคติต่อไป